กราบสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
สวัสดีค่
โชคดีทุกคนโชค
สวัส
ะ
มาหมด
ดีค่ะคุณลุงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
โชคดี
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงแปงเนาะค่ะ ลุงแปงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เลขเพิ่นให้ไปคลิปก่อนสิอยู่หรือสิไปค่ะก็ฮู้กันงวดนี้แหล้วเนาะค่ะเที่ยวนี้แหละ
เออสิก่อนมันไปตัวหนึ่งมันไปอยู่
ค่ะเรื่องราวความฝันของลุงแปง เพิ่นสิฝันว่าจังไรก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
พันมายาวทั้งหมู่หรอก
ค่ะ
พันเห็น
ฝันว่าจังไรลุง
พันว่า บุคคลมานอนอยู่ที่นั่นน้ำร้าย ขึ้น
ค่ะ
มานอนกับลูกออกไปนอนคนหนึ่งลูกออกไปไม่ยิ่งสามคนออกไป ย่างออกไปย่างออกไปแล้วเขาเขาม่วงนะ ลูกมันจะในเหือนคนนั้นพากันนอน ว่าพ่อหนุ่ยนี่แหละคนหนึ่งมานอนนำ
ค่ะ
จะได้เขาเห็นพ่อหนุ่ยคือว่ามันออกไปนอกปุ๊บมันยิงกับแย่งคนหนึ่ง ออกไปนอกก็โต๊ะกลเขาก่อน เขาพ่อหนุ่ย
อืม
เคยเห็นมาได้ทีหนึ่งคนว่านะคนเรา
ค่ะ
โอ้ยคนนั้นเขาก็ยินแน่มึงได้ บอกกันแค่ว่าตัวโต๊ะกลเขาไป
อืม
โอ้โต๊ะกลนั่น
ค่ะ
มา เฮ้ยมันไม่ยิงก็ได้ เคยเห็นมาได้ทีหนึ่งคนว่าโอ้ย
ค่ะ
ค่ะ
พันเนี่ยแต่แค่ว่า เลขมันเปลี่ยนหมดเลยว่าเลขมันเปลี่ยนแล้วอ่ะ
อืม
มันหายที่แรกหายที่นี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปตัวหนึ่งนะมันเปลี่ยนซับออก
เพิ่นให้ 793เนาะ
เรียกว่าทางมันเปลี่ยน
ค่ะ
มาขึ้น
อืม ค่ะ
เลยห่วยมันคือเราห่วย หาเก่าตัวเดียวแล้ว ตรงๆเลยล่ะ
59
ว่าหาเก่าเรื่อยเลยสองตัวนะ
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวใส่สามแล้วสามหาเก่าเลยเรื่อย
359เลยเนาะ
มันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนมา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวมันเด่นแค่กับหาเก่าตัวเดียวตัวสองตัว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันเห็นกับตาก่อนมัน
ค่ะ
ทำตัวเลขนะ
เห็นตัวเลขเลยบ่ลุง
ทำตัวเลขว่าทำเห็นตัวเลขมือ
มือไปตบ
แน่นะ พันนี่ขึ้นกับพันอะไรกำมันยังกันมันก็ถือกันพอดีนะขึ้น
ค่ะ
อื
แหลกก็ได้
มค่ะ
ค่ะ
มาพันมาตรงกันพอดีมีเก่ามาเก่าเก่ามานะ
แต่ว่าเลขที่คุณพ่อให้ไปชุดแรกก็คือ793
เจ๊เก่าสามมาให้เห็นเน้นเจ๊เก่านะมาหัน
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันนี่มันมาเปลี่ยนมาขึ้นนี่เด้ มันมากมาขึ้น
มาฝันมื้อคืนฝันใหม่
มาคันมาขึ้นจนวันใหม่มันมาเปลี่ยนให้
ค่ะ
ก็พากันมานอนแต่ออกมาเคยมานอนแล้วแต่มาเคยมานอนมานอนนั่งนะ
ค่ะ
ถ้าพันเนี่ยมันเคยเขาขึ้นมา
ค่ะ
มีคนมาอยู่นั่งมานอนนั่งมันต้องได้นะ
อันนี้มานอนน้ำมามือตบก้น
ออกไปนอกผมไปเจ้ากลกันห่มม่วงกัน ก็อยากว่าอยู่
ค่ะ
เอ๊ะแปลกเลยมันเปลี่ยนเลขก็เดี๋ยวเอาเลขเสียงนะเสียงเลข
มานอนอยู่เฮือนคุณลุงเนาะ
มานอนอยู่นี่วัดไปคน
บ้านเลขที่ก็39
ตามเก่า
ก็ตรงกับตัวเลขที่ฝันเลยเนาะคุณลุงเนาะ
ก็มันออกว่าหันเขาไปโตคนก็อยู่หนักเลยล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลยคือแล้วก็เลขมันนี่แต่คือสินี่ก็สิหาเก่านะของโตเลยนี่
ค่ะ
บ่ได้กลับเลยนะสิเอาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเก่าก็อย่าปาเนาะคุณลุงเนาะ
แล้วบอกจะปาแต่ว่าเลขมันเวียนอยู่ในเดือนหมด
ค่ะ
บ่ได้ไปใกล้นะอยู่ในมื้อนี้ละ
ค่ะ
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 แค่เปลี่ยนจากเจ็ดมาเป็นหาซื่อๆเปลี่ยนตัวเดียวเนาะ
ตะกี้มันเป็นหา ตะ กี้เอาเจ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดเก่านะ
ค่ะ
ค่ะ
มาเปลี่ยนตัวเดียวนะ
ค่ะ
มันใส่ก็ใส่359เลย สามโต
359 โอ้ 3 ตัวเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
สามโตก็เอาสามโตแล้วทำนั้นเอาโตตรงๆมันเอาหาเก่าตัวเดียว
ค่ะ
เป็นจั่งใดในความฝันนั่นคือจั่งได้มีคนมานอนอยู่ในเรือนหลายคุณพ่อ
จังว่าได้เขามาหาอย่างจะเขามาอย่างแล้วเขามาแซวๆมานอน
โอ้ ค่ะ
นอนแบบเมาน้ำพร้อมหรือเมาเหล้าพร้อมเลยคน
อืม
เคยสั่งก็ต้องกดเขาปรับหมด
อืม
ก็
ค่ะ
เพิ่นมาจักคนคุณลุง
มันยิ่งสาม ผู้ชายสองคนเขาคอยเอาคนเอาไว้ผู้เดียวมันก็มันยิ่งสามคนก็ต้องกดเขาแบบ
อัน
เขานั่น
ค่ะ
ที่มานอนที่ผู้ชายมานอนเรือนลุงนี่ว่าตบก้นแม่ยิง
เออเอาไว้ก็ต้องกดแม่มาหาก่อนหัวแบบหัวหัว
อืม ค่ะ
ค่ะ
นั่นนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เคยเห็นอยู่ได้นี่คนละผู้คน
โอ
อ๋อ
ตบนั่น้นะ
เพิ่นว่าเพิ่นเคยกัน
ค่ะ
เออว่ามันเคยกันเลยมันเคยออกตัวว่ะคือว่า
ค่ะ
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 เคยตบมันก็มือก็หาวแห้ง
ค่ะ
ค่ะ
คนก็เก่าเลยว่ะ
ค่ะ
มันก็เปลี่ยนเลขให้ใหม่ตัวนี่ว่ะแต่ก็เสียงไว้นี่ก็คือก็เสียงเลข
ค่ะ
ค่ะ ลุงนี่เสียงเลขรถคือเก่าแน่เนาะ
บ่ก็เสียงเลขตัวข่อยนี่ล่ะตัวข่อยฝัน ก็สอนกันมาเสียง นี่ก็เสียงเจ็ดก็เสียง793นี่
เออ
793
เออบัดมันมาเปลี่ยนบัดมาเปลี่ยนเมื่อคืนนี่เริ่มมาเปลี่ยนหาเก่า
เปลี่ยนเป็น59
เปลี่ยนเป็นหาเก่า
อืม
แต่ว่าคุณพ่อนี่มัก59แรงบ่
หาเก่ามาหาเก่าไปเรียกพอครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำนักเป็นมันตรงนะ
โอ้ ค่ะ
แต่ทำงวนนั้นมันเห็นโตมันก็จะหูว่ามันสามโตงวด้มันก็ค่อยนั่นนะ
โอ ค่ะค่ะ
พอเห็นสามโตเฮี้ยงกันอยู่พอเห็น
3 ตัวเรียงกันเลย
อืม
โอ้โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะแน่นอน
โอ้
คุณพ่อเนาะ
เนาะ
มันถ่าย
โอ้
ค่ะ
เต็มๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
มันอยู่มุมมันอยู่ไหนมันก็เด็กหาเด็กศูนย์เด็กสี่นะ
ค่ะ เพราะว่าคุณ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
พ่อแป๋งนี่เพิ่นฝันโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
มันก็สื่อพอดีสื่อพอดีนะ
แตก 3 ตัวเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
สามตัวบริษัทเลยตรงๆกันเลย
ค่ะโอ้ ค่ะ
นี่ละนวดนี่ก็นี่ละใจก็359มันสามตัว
ค่ะ
ออกนี่ละ ออก
แต่ว่างวดนี้มั่นใจ59นี่
มาหาเก่ามาเก่าเนี่ย
เต็ม
จั่งใดก็เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าเล่นหาเก่าละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่นเลขล่างเลขบนนะ
ค่ะ
เป็นเลขบน
เน้นบนเลย
เล่นเน้นบนเลย
เลขบนเออ
ค่ะ
เอาหาเก่าเป็นเลขบนนะ
ค่ะ
ค่ะ
เน้นบนเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
เล่นบนเลยนะ
ค่ะ
มักบนนะเลขบน
ค่ะ
มักบนแรงเนาะคุณพ่อเนาะ แต่คิดว่าสิติด3มานำ
ที่สามมันนั่นที่สามละ
เพราะว่าในความฝันนั้นมีผู้หญิง3 คน
ที่ยิ่งสามคนผู้ชายทุกคนก็ตบคนก่อนนะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้ชายมันสิบ้างผู้ชายมันก็คือตบคนเขานั่นนะมือกับ
ค่ะ
ค่ะ
หานี่ก็ตบเปะ
เห็นตับเห็นเต็มตาเลยเนาะ
เฮ้ยก็ยื่นกลกันแม่มันเพื่อน
ตบทั้งสามคนบ่คุณลุง
มันก็ผู้เดียวนั่นแหละ
ตบผู้หญิงผู้เดียว
มันนี่ยางคนกันทางคนนะ
ค่ะเพิ่นตบผู้เดียว
แต่ว่าตบผู้เดียว
โตโตแล้วคนโตโตผู้เดียวมันก็โตมาแนมมาหา
ค่ะ
มันเลยหัวเอาผู้เคยเห็นได้คนบอก
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มันมีแล้วฟันสั่นฟันมันสั่นนะว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้
ฟันจะได้ฟันสั่นๆปกติก็คือฟันยาวนะ
ค่ะ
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 ก็ขอบคุณลุงแปงหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้คุณลุงกับท่านผู้ชมของเราโชคหมานสามตัวเนาะค่ะเนาะหรือว่า
นั่นละ
ลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ
ซื้อรถสามขาเก่า
ขอบคุณค่ะคุณลุงค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
โตนี่ทุกคนโต
ขอบคุณ
ะ
ค่
ค่ะ
มา
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อแป๋งหรือว่าลุงแป๋งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นปล่อยไปช่วงหว่าง2-3มื้อเนาะ793ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้คุณพ่อเพิ่นก็เอาตัวเลขมาเสี่ยงค่ะ ตัวเลขมาเสี่ยงก็มาฝันใหม่ค่ะฝันเห็นผู้หญิง3คนเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีผู้ชายผู้หนึ่ง ย่างออกมาจากในเรือนเพิ่นค่ะคนมาเต็มเรือนค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ดีๆผู้หญิง3คนก็ย่างออกมาในเรือน ผู้ชายก็ย่างออกมาตบก้นค่ะเพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็น359เนาะค่ะเนาะเน้น59คุณพ่อเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อเพิ่นว่าเน้น59เลยค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับคุณพ่อแปงอีกเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้กะสิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ